สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันคือเก่านะครับสำหรับแนวทางของหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติ ดาวโจน วี ไอ พี เด้อครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมนะครับเซียนขอนแก่นก็อ่าสิวางให้แนวทางกะ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันเด้อครับพี่น้องเด้อวางครั้งเดียวเล่นเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับพี่น้องแต่ต้องเล่นอย่างมีสติ นะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับกะสิเน้นให้ไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจน้อยมัดร่วมนะครับลาวดาวโจนดาวโจนปกติ ดาวโจน วี ไอ พี เด้อครับพี่น้องครับอ่าสำหรับ อ่า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วนะอย่าลืมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับพี่น้องเด้อสิได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆอ่า ไว้ดังๆจากทางช่องนะครับพี่น้องครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง อ่าเซียนขอนแก่นกสิมาวางแนวทางให้คือเก่านะครับพี่น้องครับก่อนที่สิวางแนวทางวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกสิขอสรุปแนวทางวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องก่อนเด้อครับพี่น้องครับอ่า สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่นะครับเด่นวิ่งรูด แปด กับ เจ็ด นะครับเซียนขอนแก่นกันเด่นไปที่วิ่ง รูดแปดนะครับไผว่าจอมวิ่งรูดแปดก็ เอฟ ซี ท่านใดว่าชอบวิ่งรูดแปดก็ไปวิ่งรูดเจ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องวิ่งรูดเจ็ดวิ่งรูดแปดนะครับเซียนขอนแก่นเนี่ยไปที่วิ่งรูดแปดจับคู่ชุดเด่น แปด เจ็ด หนึ่ง ชุดเบิ้ลแปด แปด เจ็ด เจ็ดนะครับพี่น้องครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นก็วิ่งรูดแปดนะครับ สำหรับจับคู่นะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่านะครับพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดนะครับก็มีเฮคือเก่าเนาะครับพี่น้องครับอ่ามาเบิ่งครับพี่น้องสำหรับวิ่งรูดแปดนะครับจับคู่นะครับพี่น้องจับคู่ไปที่ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แล้วก็ แปด สี่นะครับพี่น้องครับอ่าสำหรับวิ่งรูดเจ็ดนะครับจับคู่ไปที่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับพี่น้องครับ อ่ะ สำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง ตรงกลางเลยครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับกันทุนแปดสองกับเจ็ดสองนะครับพี่น้องกันทุนเด้อมาเบิ่งกัน ไปพร้อมๆนะครับ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ อ่ะสำหรับวิ่งรูดแปดนะครับจับคู่ จอดเน้นๆไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับวิ่งรูดเจ็ดนะครับพี่น้องจับคู่จอดเน้นๆไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่นะครับพี่น้องส่วนตรงกลางเด้อครับพี่น้องค่ะ กันทุนคือเก่านะครับพี่น้องเนาะกันทุนคือเก่าคือแปดสองกับเจ็ดสองนะครับพี่น้องอ่าเลขเด่นอ่าวิ่งรูดเจ็ดกับวิ่งรูดแปดด้วยครับพี่น้อง สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันหนึ่ง สอง สี่ เก้านะครับพี่น้องก็จะได้ที่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่แล้วก็แปดเก้านะครับพี่น้องวิ่งรูดเจ็ดก็จะจับคู่ไปที่ หนึ่งอ่าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเก้านะครับพี่น้องครับ อ่าส่วนตัวกันของอ่าเลขกำลังวันนะครับ จับคู่กันก็จะได้เป็นที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สอง สี่ สอง เก้า แล้วก็สี่ เก้านะครับพี่น้องครับ อ่ะ มาเบิ่งครับพี่น้องครับสำหรับสรุปผลวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาเบิ่งกันครับหน่วยแรกเด้อครับพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์นะครับพี่น้องเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่น้องครับลาวสตาร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ บนนะครับพี่น้องครับสามศูนย์ศูนย์นะครับล่างหนึ่งเก้านะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นกลับมาเด้อครับพี่น้องมาอีกแล้วมาให้เห็นแล้วเด้อครับพี่น้อง หุ้นแรกนะครับ ลาวสตาร์นะครับ ล่างหนึ่งเก้านะครับไปที่เลขกำลังวันนะครับพี่น้องเลขกำลังวันวินกันจะได้ที่หนึ่งเก้าตรงๆนะครับพี่น้องเด้อดีใจนะพี่น้องคือเก่านะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องอ่าลาวสตาร์เข้าไปที่หนึ่งเก้าตรงๆนะครับพี่น้องสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดเจ็ดแปดไม่มานะครับพี่น้องเนาะมาที่เลขกำลังวัน อ่าวินกันนะครับพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องสำหรับน้อยรอบพิเศษนะครับพี่น้องน้อยรอบพิเศษบนเก้าเจ็ดเจ็ดล่างห้าเจ็ดนะครับพี่น้องอ่ะ ก็เข้าไปที่วิ่ง เจ็ดนะครับพี่น้องวิ่งเจ็ดบนนะครับมาที่ จับคู่ไปที่เจ็ดเจ็ดนะครับเลขเบิ้ลก็เข้าไปที่เก้าเจ็ดเจ็ดบนนะครับพี่น้องมาที่เจ็ดเจ็ดบนเด้อครับพี่น้องเด้อส่วนล่างห้าเจ็ดนะครับพี่น้องก็เข้าไปที่วิ่งเจ็ดอีกคือกันนะครับพี่น้องหน่อยรอบพิเศษเด้งบนรางเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับไผที่นำไปเล่นอ่าสิบเก้าประตูนะครับสิบเก้าประตูก็จะมาที่ห้ เจ็ดเจ็ดห้า นะครับพี่น้องเด้อไปนำไปเล่นสิบเก้าประตูก็มาได้ มาอ่าได้ทุกตำแหน่งนะครับพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดนะครับพี่น้องก็มีเฮคือเก่าแล้วครับสำหรับนอยรอบพิเศษนะครับพี่น้องเนาะ ครับมีเฮคือเก่าเด้อครับพี่น้องอ่ะเซียนขอนแก่นขามขามนะครับพี่น้องเฉพาะกิจนะครับหลุดเด้อครับพี่น้องเด้อเฉพาะกิจหลุดนะครับพี่น้องบนสองห้าสามล่างหกล่างหกสองนะครับพี่น้อง อ่ะหลุดนะครับ เฉพาะกิจก็มาเบิ่งกันต่อนะครับพี่น้องนอยรอบปกติบนเก้าห้าสองล่างหกห้าหลุดนะครับนอยรอบปกติมื้อนี้หลุดนะครับนอยรอบปกติหลุด อ่ะมาเบิ่งต่อครับนอยรอบ วี ไอ พี บน แปดศูนย์ห้าล่างศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้องครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวิ่งรูดเจ็ดกับวิ่งรูดแปดนะครับก็เข้าไปที่วิ่งแปดนะครับจับคู่จอเน้นแปดศูนย์นะครับพี่น้อง แต่มาที่ไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องเนาะกะ เสียดายนะครับพี่น้องไปอยู่ข้างหน้าครับแปดศูนย์นะครับจอเน้นๆไปที่แปดศูนย์ไปอยู่ข้างหน้านะครับมาแปดศูนย์ห้านะครับก็ถือว่าว่าบ่เข่านะครับพี่น้องก็ถือว่าเข่าเฉพาะวิ่งแปดเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะ ก็สำหรับลาวสตาร์นะครับเอ้ยลาวพัฒนานะครับพี่น้องบนห้าห้าสองล่างสองห้านะครับพี่น้องมื้อนี้หลุดนะครับลาวพัฒนาแนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับพี่น้อง <coughs> วันนี้หลุดนะครับพี่น้องลาวพัฒนานะครับผมก็สรุปแล้วนะครับก็เข้าไปที่ลาวสตาร์หนึ่งเก้าล่างนะครับลาวสตาร์ส่วนน้อยรอบพิเศษครับ มาที่อ่าเก้าเจ็ดเจ็ดบนนะครับมาเบิ้ลด้วยครับพี่น้องเจ็ดเจ็ดบนแล้วก็ ห้าเจ็ดล่างนะครับก็เข้าไปที่สิบเก้าประตูนะครับพี่น้องเนาะ ส่วนน้อยรอบ วี ไอ พี ก็เข้าเฉพาะวิ่งแปดนะครับพี่น้องเข้าเฉพาะวิ่งแปดนะครับอ่ะ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับพี่น้องมือนี้ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจรหลุดนะครับพี่น้องเด้อเข้าไปแค่นอยรอบพิเศษนะครับเด้งบนล่างนะครับพี่น้องเด้อไปตามแนวทางของเซียนขอนแก่นค่ะดีใจน้ำนะครับสำหรับท่านใดที่ตามเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับ นอยรอบพิเศษก็เข้าเด้งบนล่างนะครับอ่าเราก็มาตามกันต่อนะครับมาเบิงหุ้นนอยรวมวันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวิ่งรูดสี่กับสามด้วยครับพี่น้องเด้อวิ่งรูดสี่กับสาม จับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้องสี่ สาม หนึ่งชุดนะครับเบิ้ลสี่ สี่ สาม สามด้วยครับพี่น้องเด้อสี่ สี่ สาม สามนะครับพี่น้องจับคู่ชุดเด่นก็คือสี่ สาม หนึ่งชุด ส่วนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้วิ่งรูดสี่นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสี่ใครบ่ชอบวิ่งรูดสี่นะครับ เอฟ ซี บ่ชอบวิ่งรูดสี่ก็ไปวิ่งรูดสามนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับวิ่งรูดสี่จับคู่ไปที่ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า แล้วก็ สี่ ศูนย์ นะครับพี่น้องครับ ส่วนวิ่งรูดสามนะครับพี่น้อง จับคู่นะครับไปที่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า แล้วก็ สาม ศูนย์ นะครับพี่น้องครับ อ่ะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อครับพี่น้องวิ่งรูดสี่เจาะเน้นๆไปที่เดี๋ยวเซียนขอนแก่นจะขึ้นหน้าจอให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ตั้งช่องนะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมที่ได้แคปหน้าจอกันเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับวิ่งรูดเจ็ดอ่าวิ่งรูดสี่นะครับพี่น้องจับคู่อ่าครับเจาะเน้นๆไปที่ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า แล้วก็ สี่ ศูนย์ นะครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับวิ่งรูดสามจับคู่นะครับจับคู่ชุดเด่นนะครับจับคู่จอดเน้นๆไปที่วิ่งรูดสามจับคู่จอดเน้นๆไปที่สาม หก สาม เจ็ด แล้วก็สาม เก้า แล้วก็สาม ศูนย์นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกันเน้นให้สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายเลยครับสำหรับเลขเด่นกำลังวันนะครับพี่น้องเลขกำลังวัน หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้านะครับสามารถนำไปวิ่งกันได้คือเก่าด้วยครับพี่น้องเด้อแคปหน้าจอกันครับพี่น้อง สามารถนำไปวิ่งรูดวิ่ง วิ่งกันได้เลยครับเลขเด่นวิ่งรูดสี่กับสามนะครับไปจับคู่กับเลขกำลังวันนะครับหนึ่ง ห้า เจ็ด เก้าจับคู่นะครับ วิ่งรูดสี่จับคู่ไปที่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด แล้วก็ สี่ เก้า ส่วนวิ่งรูดสามนะครับจับคู่ไปที่ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า นะครับพี่น้องอ่าตัวกันก็คือจังอ่าเซียนขอนแก่นบอกนะครับ อ่าน่าจะเป็นสี่ อ่า สี่ สี่ หนึ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็สี่ ห้าเด้อครับพี่น้องส่วนสี่ เจ็ดกับสี่ เก้าครับเซียนขอนแก่นจับคู่ให้แล้วนะครับพี่น้องส่วนวิ่งรูดสามนะครับเซียนขอนแก่นจะ จับคู่กับเลขกำลังวันนะครับก็คือ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ดแล้วก็สาม เก้าส่วนกว่ากันก็คือสาม หนึ่งกับสาม ห้าเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับเลขเด่นวิกำลังเลขกำลังวันวิ่งกันก็คือหนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้าแล้วก็ เจ็ด เก้าด้วยครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้ค่ะแคปหน้าจอกันครับพี่น้องครับแคปหน้าจอกันเซียนขอนแก่นนำมาฝากปีตอนน้องคือเก่าสำหรับวันที่ยี่สิบ อ่าเท่าไหร่พี่น้องว่ายี่สิบห้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องอ่ะ อ่าก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี นะครับอ่า เฮงเฮงปังปังไปนำกันเด้อครับสำหรับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็เข้าไปช่อง YouTube ด้วยครับพี่น้องพิมพ์ภาษาไทยบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็ใส่จุดนะครับพี่น้องก็จิ้มเข้าไปเลยครับพี่น้องอ่ากสิไปเห็นรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับพี่น้องสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับพี่น้องจิ้มเข้าไปมันก็สิเด้งขึ้นมาให้พี่น้องกดติดตามเอาไว้เด้อครับพี่น้องครับสำหรับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอ่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับที่ให้ อ่า การต้อนรับอ่าตอบรับกับเซียนขอนแก่นนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจกับเซียนขอนแก่นนะครับอ่า ติดตามเซียนขอนแก่นมานะครับก็เซียนขอนแก่นกับบ่มีหยังติดตอบแทนนะครับก็นอกจากหาตัวเลขดีๆเลขเด็ดๆมาครับพี่กับน้องเด้อครับพี่น้องเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเซียนขอนแก่นเด้อครับพี่น้องสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตามนะครับพี่น้องก็กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับ แนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องแม่นบ่ครับพี่น้องครับอ่ะอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องที่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามเซียนขอนแก่นไว้นะครับที่ได้รับแนวทางดีๆนะครับเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับค่ะขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกับเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้ค่ะ เซียนขอนแก่นค่ะขอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทางช่องมีสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้องเฮงๆปังๆไปนำกันสำหรับหุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับปังๆเฮงๆไปนำกันเด้อครับ มื้อนี้เซียนขอนแก่นก็ขอสิก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ เซียนขอนแก่นก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงตอนนี้เด้อครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ